เด็กไทยเลือก Harvard หรือ Stanford ดี คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ สาม ประเด็นหลักๆนะคะ Entrepreneurship คือ Stanford เนี่ยมัน strong เรื่องทำ startups มากๆนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเป็นผู้ประกอบการ ถ้าคุณอยากที่จะสร้าง company ของตัวเองวันหนึ่งนะคะ you have to come to Stanford เพราะว่า culture ของการ hustle ของการเป็น founder ที่เนี่ยมัน strong มากๆ network ของการที่ you จะสร้างธุรกิจเนี่ยมัน strong มากๆ เพราะคนรอบข้างคุณเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างจะอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากที่จะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อโลกใบนี้นะคะ The joke is, if you ask a Stanford student what they're doing outside of class อืมตอนนี้มันเป็นเหมือนมีมนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณไปถามเอ่อเด็ก Stanford ว่าคุณทำอะไรแบบ outside of class นะคะ ninety percentนะคะ I'm building a startup ninety percentคือจะบอกคุณว่า โอ้กำลังทำแบบอืมบริษัทอยู่อะ Like, a lot of these people will be saying that คือหันซ้ายหันขวาเนี่ยเพื่อนแพรแบบ building a startup นะคะ สร้างแบบธุรกิจ ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เลยอะแพรแบบได้มีโอกาสไปเอ่องาน business entrepreneurship ที่ Harvard มานะคะ แล้วแพรบอกได้เลยว่า the spirit of entrepreneurship, the network ที่ Harvard เนี่ยมัน nowhere close to what Stanford has มันคือ Harvard มันดีนะ แต่ว่าถ้าด้าน entrepreneurship ด้าน startups เนี่ยมันมันเทียบกับ Stanford ไม่ได้เลย สอง คือ location กับ campus Stanford ตั้งอยู่ที่ Silicon Valley นะคะ ซึ่งเป็น the biggest, the world's largest tech hub and startup hub. It is the best place to be ถ้า you อยากที่จะสร้างธุรกิจโดยเฉพาะในด้าน tech เนี่ย คุณต้องอยู่ที่นี่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย Stanford อยู่ West Coast Harvard อยู่ East Coast นะคะ Stanford มันก็เลยแบบไม่ได้หนาวมากเกินไป อากาศดีนะคะ เพื่อนแพรที่เรียน Harvard หลายคนเนี่ยบอกว่าเขามี winter depression นะคะ เพราะว่าเวลาหนาวมันก็หนาวมากๆ แบบออกไปข้างนอกไม่ได้ แล้ว campus size ของ Stanford เนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะคะ มันต้องขี่จักรยานไปนู่นไปนี่ but Harvard basically อยู่เดินสิบนาทีก็ถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ มันค่อนข้างเล็กก็เลยรู้สึกว่า Stanford มันเหมือนแบบมีหลายที่ให้ explore อยู่บน campus ไม่เบื่อเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ number three is the culture เพราะว่า Stanford อยู่ West Coast เนี่ย stereotype ของคนที่นี่นะคะ จะชิลกว่าแบบคนใส่ชุดนอนไปเรียน แต่ถ้าอยู่ Harvard เนี่ย อยู่ East Coast เนี่ยมันจะค่อนข้าง uptight นะคะ แล้วแพรเชื่อมาก ๆ เลยว่า we are the sum of the people we spend the most time with คือแพรเชื่อมาก ๆ ว่าจงเอาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ใกล้คนที่เราอยากเป็นแบบนั้นนะคะ แสดงว่าถ้าเราไปโรงเรียนที่มี culture ของการเป็น finance bro เราก็อาจจะกลายเป็นคนแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แสดงว่าถ้าเรามีความฝันอยากที่จะเป็น startup founder เป็นนักธุรกิจ การที่เราได้มาอยู่ Stanford เราจะมีโอกาสมากกว่าที่เราจะได้อยู่ใกล้คนที่มีความฝัน มีแรงผลักดันแบบเดียวกับเรา จนทำให้เราเนี่ยได้กลายเป็นคนแบบนั้นๆนะคะ